เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาทั่วไป และเธอก็ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ไม่แม้แต่จะออกจากห้องของตัวเองนานกว่า สิบเจ็ด ปี เพราะเธอแทบจะไม่ไว้ใจใครเลย แต่แล้วก็มีเหตุที่ทำให้เธอต้องเข้าไปพัวพัน สวัสดีค่ะวันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Columbus Circle ก่อนจะไปรับชมการสปอย แอดฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่เป็นสายกาแฟ แอดขอแนะนำลูกอมกาแฟแท้ สามารถกินแทนกาแฟได้เลย กินแบบเติมระหว่างวันก็ได้ หรือกินแทนกาแฟเลยก็ดี ร่างกายเราได้รับคาเฟอีนตามปกติเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยสะดวกออกไปซื้อกาแฟ หรือขี้เกียจรอ Delivery เราสามารถกินลูกอมกาแฟสด หรือกาแฟสดอัดเม็ดอันนี้ได้เลยค่ะ ใครสนใจแอดปักพิกัดไว้ให้ใต้คลิปตรงคอมเมนต์นะคะ ลูกอมของเขาไม่หวานกลิ่นกาแฟชัดมาก มีทั้งหมด สิบสองรสให้เลือกนะ เรื่องนี้เริ่มต้นที่หญิงชรา เธอถูกใครบางคนฆาตกรรม ส่วนผู้หญิงที่อยู่ห้องตรงข้ามของหญิงชราคนนี้ เธอชื่อว่าอาบิเกล พอรู้ข่าวว่าหญิงชราเสียชีวิต เธอเลยเขียนจดหมายไปหาใครคนหนึ่ง เพื่อให้เขาช่วยติดต่อซื้อห้องของหญิงชรา ในขณะเดียวกันนักสืบแฟรงก์ก็มาเคาะที่ห้องของเธอ แต่เธอไม่ได้ออกไปเปิด แฟรงก์ก็เลยลงมาถามพนักงานอพาร์ตเมนต์เกี่ยวกับอาบิเกล พนักงานก็บอกว่าเขาไม่เคยเจอหน้าอาบิเกลเลยเขาดูแลอพาร์ตเมนต์นี้มา สิบเอ็ด ปี แต่อาบิเกลจะติดต่อเขาโดยการเขียนจดหมายเท่านั้นและส่งผ่านประตูออกมา จากนั้นแฟรงก์ก็มาเคาะที่ประตูของอาบิเกลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอเปิดประตูให้เขาเข้ามา แฟรงก์พยายามถามเกี่ยวกับหญิงชราที่เสียชีวิต ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้จัก เธอชงกาแฟให้แฟรงก์ดื่ม และแฟรงก์ก็สังเกตเห็นจานรองกาแฟที่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ อาบิเกลบอกเธอไม่รู้ว่าหญิงชราเสียชีวิตตอนไหน เลยไม่ได้ยินเสียงอะไร แฟรงค์เลยทิ้งนามบัตรไว้ให้เธอ ขณะที่อาบิเกลกำลังเข้าไปเช็คสินทรัพย์ส่วนตัว เธอก็ได้ยินข่าวของจัสตินวอเตอร์ส ทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลวอเตอร์สที่ร่ำรวยมาก ซึ่งเธอหายสาบสูญไปอย่างลึกลับนานกว่า สิบเจ็ด ปี พ่อของเธอผู้มีอิทธิพลมีอำนาจยิ่งใหญ่ ตามหาลูกสาวมาโดยตลอด ก่อนที่ตัวเขาจะเสียชีวิตไปเมื่อ ห้า ปีก่อนแม้การหายตัวไปของจัสตินวอเตอร์สจะนานกว่า สิบเจ็ด ปี แต่ก็ยังมีคนพูดถึงเรื่องนี้อยู่จนถึงทุกวันนี้ และจัสตินวอเตอร์ที่หายสาบสูญไปอย่างลึกลับ สิบเจ็ด ปี ผู้หญิงคนนั้นก็คืออาบิเกลเอง ภาพในอดีตแสดงให้เห็นว่าเธอถูกพ่อทำร้ายร่างกายอยู่ตลอด เธอเจ็บปวดทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องในอดีต ด้านนักสืบแฟรงค์เขาก็มาที่ร้านขายหนังสือเก่า แฟรงค์ได้วาดรูปลักษณะตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เห็นในจานรองแก้วของอาบิเกล เพื่อให้ทางร้านหาข้อมูลว่าเป็นสัญลักษณ์ของอะไร เจ้าของร้านบอกว่าน่าจะเป็นตราตระกูล ซึ่งเขามองว่าน่าจะเป็นตัวอักษร เอ็ม วันต่อมาก็มีคนมาดูที่ห้องของหญิงชราเพื่อที่จะเช่าต่อ ซึ่งพวกเขาก็ตกลงเช่าห้องนี้ อาบิเกลที่แอบดูอยู่ตรงประตู เธอก็รู้สึกเสียดายที่มีคนเช่าห้องนี้ก่อนที่เธอจะซื้อ เธอเลยโทรไปหาเลคนที่เธอไว้ใจและดูแลเธอมาโดยตลอด เธอเขียนจดหมายไปหาเรหลายครั้ง เพื่อให้เลไปติดต่อซื้อห้องของหญิงชรา ซึ่งเรก็บอกว่าทางอพาร์ตเมนต์ไม่โทรมาหาเขาเลย เขาก็เลยซื้อไม่ได้ อบิเกลก็เลยสั่งให้เรมาหา เธอบอกกับเรว่าตำรวจมาที่ห้องของเธอ มาถามเกี่ยวกับหญิงชราที่ตาย อบิเกลเอานามบัตรที่แฟรงค์ทิ้งไว้ให้ให้กับเรเก็บไว้ พอเธอเห็นกระเป๋าตังค์ที่เรใช้ มันก็เก่าจนใช้หนังยางรัด เธอก็เลยตำหนิเร เพราะเธอซื้อกระเป๋าตังค์ดีๆให้เรใช้หลายใบ แต่เรไม่ยอมใช้ เขาบอกว่าเขาชอบใบนี้ เพราะแม่ของอบิเกลเป็นคนให้มาตอนที่เขาเข้าเรียนโรงเรียนแพทย์ ด้านชายหนุ่มที่มาเช่าห้องใหม่เขาชื่อว่าชาลี ขณะที่อยู่ในลิฟต์กับพนักงานดูแลตึก พนักงานก็รู้สึกสงสัยเหมือนเขาเคยรู้จักชาลีมาก่อน แต่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเจอชาลีที่ไหน ชาลีก็พูดติดตลก คิดว่าคนหน้าเหมือนเขาเยอะในคืนนั้นอบิเกลได้ยินเสียงห้องตรงข้ามทะเลาะกัน เธอพยายามทำเป็นไม่สนใจเพราะเรสั่งห้ามไว้ แต่พอเสียงมันดังขึ้น และก็ดูรุนแรงขึ้น เธอก็เลยไปแอบดู ซึ่งลิเลียนแฟนสาวของชาลี เธอก็ถูกชาลีทำร้ายอย่างหนัก อบิเกลตกใจกับสิ่งที่เธอเห็น เธอก็เลยชนแจกันรูปปั้นในห้องตกแตก พอจะแอบมองข้างนอกอีกครั้ง เธอก็ต้องตกใจที่ชาลีก็พยายามมองเข้ามาในห้องเธอพอเสียงเริ่มเงียบ อบิเกลพยายามใช้ความกล้าที่มีอันน้อยนิด เปิดประตูออกไป เธอเป็นคนที่กลัวการออกข้างนอกมาก แต่เธออยากจะช่วยลิเลียน และจังหวะนั้นเสียงลิฟต์ก็ดังขึ้น เธอเลยรีบดึงลิเลียนเข้าไปในห้อง เมื่อชาลีเดินกลับมา เขาก็รู้ทันทีว่าลิเลียนอยู่ในห้องของอบิเกล เพราะเขาเห็นเศษแก้วตกอยู่ที่พื้น ชาลีพยายามเรียกลิเลียน แต่พวกเธอก็ไม่ยอมออกมา ชาลีก็เลยรู้สึกโมโห ซึ่งทั้งสองก็รู้สึกกลัวมาก อบิเกลก็เลยให้ลิเลียนนอนที่ห้องเธอก่อนคืนนี้ ด้านนักสืบแฟรงค์เขาก็อดนึกถึงเรื่องของอบิเกลไม่ได้ เพราะเขาสงสัย อบิเกลไม่มีประวัติอะไรเลยในระบบ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับตัวเธอเลย ไม่มีแม้แต่เลขประกันสังคมหรือใบขับขี่ ซึ่งทุกอย่างมันก็ดูแปลกมาก อบิเกลได้โทรไปเล่าให้เรฟัง เรื่องที่ช่วยเหลือลิเลียนเมื่อคืนนี้ ซึ่งมันก็ทำให้เรเป็นห่วง เพราะการช่วยเหลือลิเลียนเมื่อคืนนี้ ต่อไปลิเลียนอาจจะขอความช่วยเหลืออีกก็ได้ และถ้าครั้งต่อไปอบิเกลไม่ช่วยลิเลียน มันก็จะดูไม่ดี เลเลยแนะนำ ไหนๆลิเลียนก็เป็นเพื่อนบ้าน ชวนลิเลียนมานั่งกินข้าวด้วย แล้วก็มานั่งคุยกันบ้างก็ได้ ด้านลิเลียนเธอก็อภัยให้ชาลี เพราะเขาได้มาขอโทษและบอกรักเธอ ลิเลียนเธอก็เลยออกไปช้อปปิ้งซื้อของมาเป็นจำนวนมาก พนักงานดูแลตึกก็เลยมาช่วยเธอถือของขึ้นไปบนห้อง พร้อมกับเล่าเรื่องการตายของหญิงชราเจ้าของห้องเก่า ทั้งสองคนก็เลยรู้สึกกลัวนิดหน่อย ก่อนไปพนักงานหันมาบอกชาลี เขาจะต้องนึกให้ออกว่าเขารู้จักชาลีที่ไหน อาบิเกลที่เห็นพนักงานออกมาจากห้องลิเลียน เธอก็สอดจดหมายให้เขาเพื่อเอาไปให้ลิเลียน เธออยากนัดลิเลียนมาที่ห้องตอนชาลีไม่อยู่ คืนนั้นทั้งสองสาวก็นั่งดื่มไวน์ด้วยกันที่ห้องของอาบิเกล ทั้งสองก็ผลัดกันเล่าเรื่องชีวิตของตัวเอง ลิเลียนเล่าว่าชีวิตของเธอตอนอายุ สิบห้า เธอมีเงินอยู่ในบัญชีแค่ เจ็ด ดอลลาร์กับอีก ยี่สิบ เซนต์ตอนที่เธอหนีออกจากบ้าน อาบิเกลก็เล่าว่า พ่อกับแม่ของเธอตายแล้ว เธอสนิทกับแม่มาก พ่อเป็นคนเจ้าอารมณ์ ทุบตีแม่และตัวเธออยู่บ่อยครั้ง พ่อเธอสามารถควบคุมอะไรก็ได้ ภาพในอดีตก็ย้อนกลับมา ตอนที่พ่อบังคับให้เธอแต่งงานกับเจ้าชายแห่งจอร์แดน และคนที่ช่วยเธอให้หนีจากการถูกบังคับต่างๆของพ่อ ก็คือเพื่อนพ่อ นั่นก็คือหมอเรมอน หรือเรคนที่ดูแลเธออยู่ทุกวันนี้จากนั้นเธอก็ตัดสินใจที่จะไม่ออกไปไหนอีกเลย เพราะเธอกลัวว่าพ่อจะตามเธอเจอ ลิเลียนเลยอาสาที่จะพาเธอออกไปข้างนอกบ้าง แต่อาบิเกลรู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าออกไปข้างนอก ลิเลียนก็เลยรับปากว่าเธอจะอยู่ข้างๆอาบิเกลเอง ด้านนักสืบ ทั้งสองก็มาที่บ้านของเร เพราะเรเป็นหมอที่รักษาหญิงชราก่อนที่เธอจะเสียชีวิต นักสืบก็เลยขอดูบันทึกทางการแพทย์ของหญิงชราเรก็ยินดีให้ดูแต่ต้องมีหมายศาลมา เพราะมันเป็นความลับของหมอและคนไข้ ก่อนกลับนักสืบแฟรงก์ก็ถามเรว่ารู้จักกับอาบิเกลไหมผู้หญิงที่อยู่ห้องตรงข้าม แต่เรกลับตอบว่ามันเป็นความลับของหมอและคนไข้ ซึ่งมันก็ทำให้แฟรงก์สงสัย เพราะเขาไม่ได้ถามว่าอาบิเกลเป็นคนไข้หรือเปล่า เขาถามว่ารู้จักอาบิเกลหรือเปล่า ทางด้านสองสาวในตอนนี้ ลิเลียนพยายามพาอาบิเกลออกมาเดินข้างนอกห้อง เพื่ออยากให้เธอมีความกล้าในการออกจากห้อง ซึ่งมันก็ทำให้อาบิเกลกลัวมาก และมันก็เป็นจังหวะเดียวกัน ที่ชาลีก็เมากลับมาพอดี เขาขึ้นลิฟต์มากับพนักงานดูแลตึก แล้วอยู่ๆพนักงานดูแลตึกก็บอกว่าเขาจำได้แล้วว่าเขารู้จักชาลีที่ไหน ตัดภาพมาที่สองสาว อาบิเกลสามารถเดินห่างจากห้องได้ระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งเธอก็ดีใจที่เธอทำได้ แต่แล้วชาลีก็มาถึงพอดี ด้วยความกลัว อาบิเกลก็เลยรีบหลบชาลี ชาลีก็ดันก้มหน้ามาคุยกับเธอ ภาพในอดีตตอนที่เธอถูกพ่อทำร้ายก็ย้อนกลับมาเตือนความจำ มันก็ยิ่งทำให้เธอกลัว ลิเลียนเลยขอร้องว่าอย่ามายุ่งกับอาบิเกล ชาลีก็เลยเดินกลับห้อง แต่เขากลับเดินเข้าไปในห้องของอาบิเกล พอเห็นแบบนั้นอาบิเกลเธอก็ไม่โอเคที่ชาลีเข้าไปในห้อง เธอพยายามจะไปไล่ชาลีออกจากห้อง แต่ลิเลียนก็ห้ามไว้ เพราะชาลีเป็นคนอารมณ์รุนแรง แต่พอชาลีเข้าไปในห้อง แท้ที่จริงแล้ว ชาลีไม่ได้เมา เขารู้ว่าอาบิเกลคือจัสตินวอเตอร์ส ทายาทเศรษฐีที่หายตัวไป ชาลีพยายามเข้ามาเพื่อขโมยข้อมูลบางอย่าง ในตอนนี้เราจะได้รู้ว่าชาลีกับลิเลียนกำลังวางแผนที่จะขโมยเงินทั้งหมดของอาบิเกล ทั้งสองวางแผนให้ลิเลียนพาอาบิเกลออกมาจากห้องให้ได้ ส่วนชาลีก็จะไปติดตั้งซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์ ถ้าอาบิเกลเข้าระบบธนาคาร พวกเขาก็จะได้รหัสผ่านธนาคารของเธอ การทำแบบนี้พวกเขาจะสามารถได้ข้อมูลของอาบิเกลทุกอย่าง แม้แต่ลายเซ็นเลขประกันสังคม แต่พวกเขาก็ต้องทำบัตรประจำตัวปลอมด้วย คนที่จะสวมรอยเป็นอาบิเกล หรือจัสตินวอเตอร์ส ทายาทมหาเศรษฐี นั่นก็คือลิเลียนเอง ตัดกลับมาปัจจุบัน พอชาลีติดตั้งซอฟต์แวร์เสร็จ เขาก็ทำเนียนเดินเมาๆออกมาจากห้อง แล้วก็บอกว่าเข้าห้องผิด หลังจากที่สองสาวกลับเข้ามาในห้อง เธอขอร้องให้ลิเลียนออกไปจากห้อง เธอไม่ต้องการให้ใครมาวุ่นวายในชีวิตเธออีกแล้ว หลังจากนั้นชาลีก็ได้รับข้อความจากคนดูแลตึก ซึ่งมันก็ทำให้เขาเครียดมาก เพราะคนดูแลตึกจำได้ว่าเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วที่ห้องกักตัวของเรือนจำ ชาลีกำลังจะติดคุก ห้า ปี เพราะไปฉ้อโกงอะไรสักอย่าง ส่วนคนดูแลตึกก็กำลังจะออกจากคุก เขานัดเจอกับชาลี เพราะคิดว่าชาลีมีแผนกำลังจะทำอะไรสักอย่าง แม้จะไม่รู้ว่าชาลีมีแผนอะไร แต่มันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ไม่งั้นชาลีก็คงไม่มาเช่าอพาร์ตเมนต์หรูอยู่แบบนี้แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะได้คุยกัน ชาลีก็แอบเข้ามาข้างหลังเพื่อที่จะกำจัดคนดูแลตึก ซึ่งคนดูแลตึกก็ดิ้นสู้และก็หนีไปได้ แต่ด้วยความโมโหที่ตัวเองจะถูกกำจัด เขาก็หันกลับมาเพื่อขู่ชาลีหมายจะเอาคืน แต่ตัวเองดันยืนอยู่กลางถนน รถบัสก็เลยขับมาชนร่างเขาอย่างจัง ซึ่งการตายของคนดูแลตึกก็ได้ออกข่าว แต่การตายของเขามันแปลก เพราะมันมีรอยถูกรัดคอก่อนที่จะถูกรถบัสชนด้านอาบิเกลเมื่อรู้ว่าคนดูแลตึกตายแล้ว เธอก็กังวลมาก เธอได้โทรปรึกษากับเร เธอเลยขอร้องให้เรมาดูแลแทน หลังจากวางสาย ตอนนี้เราจะได้เห็นว่าเรก็คือตัวการที่วางแผนเรื่องนี้ทั้งหมด ชาลีกับลิเลียนมาหาเลที่บ้าน เพราะสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ มันเริ่มไปกันใหญ่ จากการตายของคนดูแลตึกที่กำลังออกข่าวใหญ่ มันอาจจะถูกเชื่อมโยงไปถึงการตายของหญิงชราได้เพราะคนที่กำจัดหญิงชราก็คือชาลี เลเลยบอกว่าชาลีต้องทำอะไรพลาด เพราะถ้าเขาไม่ได้ทำพลาด ตำรวจก็คงไม่มาหาเลที่บ้านเพื่อสอบสวนการตายของหญิงชรา เลก็เลยอยากให้ช่วยกันคิดหาทางออก แต่ชาลีบอกว่าไม่จำเป็น เพราะตอนนี้อย่างเดียวที่พวกเขาต้องการก็คืออีเมลของอาบิเกล แต่ถึงอย่างนั้นเรก็ยังคงเป็นกังวล เพราะคิดว่าคงอีกไม่นาน พวกตำรวจก็จะสืบรู้ว่าคนที่เป็นเจ้าของห้องของหญิงชราและของอาบิเกลก็คือเรเอง เรเป็นคนจ่ายทุกอย่างผ่านบริษัทซึ่งมันก็คงไม่ยากที่ตำรวจจะประติดประต่อกันได้ว่าอาบิเกลเป็นใคร และอีกไม่นานก็คงรู้ว่าพวกเขากำลังจะทำอะไร พวกเขาจึงต้องรีบปรึกษากันเพื่อหาทางออก เรก็เลยเดินออกไปข้างนอก ชาลีก็เลยเดินตาม แต่ชาลีไม่ได้เดินไปเพื่อปรึกษาหาทางออก เขาเดินไปเพื่อกำจัดเรทิ้ง และเขาก็ขุดหลุมตรงสวนหลังบ้านเพื่อฝังเรไว้ตรงนั้น พอทั้งสองกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ ลิเลียนก็ถามหาโทรศัพท์ของเรเพราะเธอคิดว่าชาลีจะเอามาด้วย แต่ชาลีไม่ได้หยิบมา ทั้งสองก็เลยเป็นกังวล เพราะมือถือของเรมีข้อมูลทั้งหมดของพวกเขา ในตอนนี้ทั้งสองต้องรีบทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ พวกเขาวางแผนทะเลาะกันอีกครั้ง ลิเลียนมาเคาะห้องอาบิเกลอีกครั้งเพื่อขอความช่วยเหลือ และอ้างว่าชาลีจะฆ่าเธอ อาบิเกลตัดสินใจเปิดประตูให้ลิเลียนเข้ามา แต่จังหวะนั้นชาลีที่ถือปืนอยู่ก็วิ่งสวนเข้ามาในห้องด้วยเหมือนกัน เขาพยายามทำร้ายลิเลียนอย่างหนัก พร้อมกับจ่อปืนจะยิงลิเลียน ลิเลียนก็เลยปัดปืนจนกระเด็นมาทางอาบิเกล เธอบอกให้อาบิเกลรีบส่งปืนมาให้เธอ อาบิเกลที่กำลังตกใจอยู่ทำอะไรไม่ถูก แต่เธอก็ตัดสินใจเตะปืนไปให้ลิเลียน ลิเลียนก็เลยยิงใส่ชาลี พอชาลีถูกยิง แต่มันกลับไม่โดนจุดสำคัญ เขาก็เลยบีบคอลิเลียน อาบิเกลที่เห็นแบบนั้น เธอก็รีบวิ่งไปหยิบมีดมาแทงข้างหลังชาลีหลายครั้งเพื่อช่วยลิเลียน จนชาลีสิ้นใจตาย ลิเลียนที่เห็นแบบนั้นเธอก็ช็อกมาก เธอกรี๊ดจนเสียสติ เพราะจริงๆแล้วทุกอย่างมันคือแผนของพวกเขา แต่พวกเขาแค่คิดไม่ถึงว่าอาบิเกลจะทำแบบนี้ ลิเลียนพยายามโทษอาบิเกลว่าเป็นคนฆ่าชาลี ซึ่งตอนนี้ลิเลียนเสียใจมากที่ชาลีตายจริงๆ อาบิเกลพยายามโทรหาเรเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีคนรับสาย นั่นก็เพราะตอนนี้เรตายแล้ว เสียงโทรศัพท์ก็ดังอยู่ตรงร่างของเรที่ถูกฝังอยู่ ในตอนนี้ลิเลียนพยายามย้ำว่าอาบิเกลฆ่าชาลี พวกเธอต้องรีบหนีไปจากที่นี่ ซึ่งอาบิเกลก็ไม่กล้าไปไหนเลย เพราะเธอก็กลัวการออกข้างนอก ลิเลียนก็พยายามบอกว่าตอนนี้เธอเหลือตัวคนเดียวแล้ว แล้วเธอจำเป็นต้องหนี เธอขอร้องให้อาบิเกลช่วย พวกเธอต้องการเอาเงินจากทุกๆที่แล้วหนีไปด้วยกัน อาบิเกลก็เลยบอกว่าเธอน่ะมีเงิน แต่เธอไม่มีเงินสด เธอจำเป็นต้องคุยกับเร ลิเลียนพยายามบอกว่าเธอคุยกับใครไม่ได้ในตอนนี้ แม้เธอจะไว้ใจเรมากก็ตาม แต่ตอนนี้พวกเธอทั้งสองคนต้องไว้ใจกัน ลิเลียนพยายามทำให้อาบิเกลเชื่อใจ ซึ่งมันก็ได้ผล ทางด้านนักสืบแฟรงค์เขาก็ได้รู้ว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เอามาให้ทางร้านขายของเก่าดู มันก็คือตราตระกูลของครอบครัววอเตอร์ส แถมคู่หูของแฟรงก์ก็ยังเข้ามาบอกว่าหญิงชราที่ตายไปเคยเป็นคนดูแลครอบครัวที่ร่ำรวย อพาร์ตเมนต์ที่หญิงชราอยู่จ่ายโดยบริษัท และบริษัทนั้นก็เป็นบริษัทของหมอเรมอนหรือเรนั่นเอง ทั้งสองก็เลยรีบไปที่บ้านของเร ส่วนอาบิเกลเธอกำลังเข้าระบบธนาคารสินทรัพย์ของตัวเอง และตอนนี้ลิเลียนก็ได้รับข้อมูล password เข้าระบบธนาคารของอาบิเกลแล้ว ด้านตำรวจเมื่อมาที่บ้านของเร เขาก็ไม่เจอใครอยู่บ้าน แต่กลับได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่ที่สวน พอไปดูก็ได้เจอศพของเรที่ถูกฝังอยู่ อาบิเกลก็พยายามโทรหาเรอีกครั้ง ด้านนักสืบก็เลยได้ยินเสียงโทรศัพท์ของเร ซึ่งก็เดาได้ว่าโทรศัพท์มันอยู่ในศพของเร ด้านลิเลียนหลังจากที่เธออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เธอเลยขอตัวออกไปข้างนอก แล้วบอกให้อาบิเกลรีบไปอาบน้ำ เมื่อเธอกลับมาอาบิเกลน่าจะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จพอดี แต่ขณะที่อาบิเกลขึ้นไปอาบน้ำ นักสืบแฟรงก์ก็โทรมา แต่ลิเลียนเป็นคนรับสาย และตีเนียนว่าเธอเป็นอาบิเกล แฟรงค์ได้โทรมาแจ้งว่าเรย์ถูกฆาตกรรม ในตอนนี้แฟรงค์มั่นใจว่าอาบิเกลคือทายาทของตระกูลวอเตอร์ที่หายตัวไป เขาเลยกังวลว่าอาบิเกลอาจจะอยู่ในอันตราย เขาเลยสั่งอาบิเกลว่าห้ามออกไปและห้ามเปิดประตูให้ใคร ซึ่งแฟรงค์เองก็ไม่รู้เลยว่า คนที่เขาคุยด้วยไม่ใช่อาบิเกล เมื่ออาบิเกลอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ เธอจะเอาผ้าไปปิดศพชาลี แต่เธอกลับสังเกตเห็นกระเป๋าสตางค์ของเรย์ที่อยู่ตรงศพของชาลี เธอจำได้เพราะมันมีหนังยางรัดไว้ และเธอก็เริ่มสงสัย จนเธอมองไปเห็นตรงที่ชาลีถูกยิง ซึ่งมันไม่ใช่การถูกยิงจริงๆ มันเป็นการติดเอฟเฟกต์ไว้ตรงหน้าอก และปืนกระบอกนั้นกระสุนก็ยังอยู่ครบ เธอพยายามปะติดปะต่อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น เลยได้รู้ว่าตัวเองกำลังถูกหลอกจากคนที่เธอไว้ใจ ส่วนลิเลียนในตอนนี้ เธอก็ย้อมสีผมให้เป็นสีดำ เพื่อที่เธอจะได้ดูเหมือนอาบิเกลหรือจัสตินวอเตอร์ทายาทคนเดียวของตระกูลวอเตอร์มากที่สุด เธอมาที่ธนาคารเพื่อมาปิดบัญชีของอาบิเกล ส่วนอาบิเกล เธอก็โทรไปหานักสืบแฟรงค์ เลยได้รู้ว่าก่อนหน้านี้แฟรงค์ได้โทรมาหาเธอ แต่ลิเลียนเป็นคนรับสาย ด้านลิเลียนที่กำลังจะปิดบัญชีของอาบิเกล เจ้าหน้าที่ธนาคารก็ถามถึงรหัสผ่านของบัญชี ซึ่งลิเลียนก็บอกถูกเพราะเธอได้รหัสมาก่อนหน้านี้ แต่มันก็เป็นจังหวะเดียวกันที่อาบิเกลก็เข้าระบบธนาคารพอดี เซิร์ฟเวอร์มันก็เลยไม่ว่าง แต่หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าหน้าที่ธนาคารก็เข้าระบบได้ แต่การปิดบัญชีทางธนาคารจำเป็นต้องถามอะไรกับเจ้าของบัญชีก่อน ส่วนอาบิเกล เธอก็โทรหาใครบางคน แล้วบอกว่าจัสตินวอเตอร์สได้ตัดสินใจที่จะออกมาจากที่ซ่อนแล้วพร้อมกับบอกว่าจัสตินวอเตอร์กำลังไปที่ธนาคารของตระกูล แต่เธอจะไปในชื่ออาบิเกล ส่วนลิเลียนที่ปลอมตัวเป็นอาบิเกล เธอก็เร่งให้เจ้าหน้าที่ทำเรื่องให้เสร็จเร็วๆ และเธอก็อยากรู้ว่ายอดเงินในบัญชีมีเท่าไหร่ เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเจ็ดกับยี่สิบ ลิเลียนก็ดีใจ เธอเลยถามย้ำว่ามีเงินเจ็ดร้อยยี่สิบล้านเหรียญหรอ แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ทันตอบ เธอก็ดีใจออกนอกหน้า เจ้าหน้าที่ก็เลยหัวเราะและถามเธอว่าต้องการเงินทั้งหมดเป็นใบละหนึ่งดอลหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วยอดเงินในบัญชีทั้งหมดมีอยู่เจ็ดดอลลาร์กับอีกยี่สิบเซนต์เท่านั้น ในทีแรกลิเลียนก็ไม่เชื่อ นึกว่าเจ้าหน้าที่เล่นมุก แต่พอเจ้าหน้าที่บอกจำนวนเงินย้ำ เธอก็นึกขึ้นได้ว่าจำนวนเงินนี้มันเท่ากับยอดที่เธอเคยเล่าให้อาบิเกลฟังตอนที่เธอหนีออกจากบ้านสมัยอายุสิบห้า ซึ่งมันก็ทำให้เธอช็อก เธอเลยรีบเดินออกจากธนาคาร อาบิเกลที่ยืนรอเธออยู่ก็ส่งเสียงให้ลิเลียนหันมา ซึ่งตอนนี้อาบิเกลรู้ว่าลิเลียนกำลังจะทำอะไร ลิเลียนต้องการขโมยชีวิตและการเป็นตัวเธอ แถมยังจะขโมยเงินของเธอด้วย ลิเลียนก็พยายามขอโทษ ซึ่งอาบิเกลก็ไล่ให้เธอหนีไป ลิเลียนก็เลยรีบเดินออกจากธนาคาร แต่หารู้ไหม ตอนนี้เธอยกชื่ออบิเกลให้กับลิเลียนเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับตำแหน่งทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลวอเตอร์ พอลิเลียนออกมาข้างนอก ก็มีนักข่าวและคนจำนวนมากมารุมสัมภาษณ์เธอ เพราะเข้าใจว่าเธอเป็นจัสตินวอเตอร์ส ส่วนอบิเกลเธอก็เดินออกมาแบบสวยๆ และเธอก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เพราะความหวาดกลัวทั้งหมดในชีวิตของเธอ เธอยกให้ลิเลียนหมดแล้ว นักสืบก็เข้าใจและปล่อยให้เธอไป ส่วนลิเลียนก็เลยถูกจับในนามของอบิเกล เพราะมีศพคนตายอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของอบิเกล ส่วนอบิเกลตัวจริงก็กำลังจะย้ายไปอยู่เมืองอื่น และใช้ชื่อใหม่ที่ชื่อว่าลิเลียน หนังเรื่องนี้ก็จบลง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ